อุ้ย
ผมขอโทษครับพี่เต้
ไม่มีคนบอกลาเต้หรือลาก่อน
มาดิลาเต้หรือลาก่อนครับเนี่ย
นัดเลยนัดเลย
เอาดิไอเต้มึงจะเอา1-1วะล่ะเดี๋ยวกูท้าให้เอาปะล่ะแค่นั้นแหละเนี่ยน้องเขาอายุ10 ปีเองเนี่ย10 ปีเนี่ยเห็นไหม10 Y เนี่ยซีซั่นนี้ดันสุดเนี่ยมาดิ
ดี
ไอเต้มึงเอาเปล่ากับเด็ก10 ขวบมึงเอาไหม
ได้ดิได้ได้ ดิมาดิเอาเลย
ไอ้รับจบเอาไหมรับจบน้องรับจบเอากับเต้ไหม
พร้อมเสมอ
ลาไก่
โอ้โห
<laughs> ลาไก่
สิบ
สัตว์กูเยอะเนาะ
เตะท้าหนึ่งเต้
ขึ้นลา
ไม่ถ้า
เฮ้ยเอามาดิมันเอาอ่ะไอเต้มึงเอาไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย add
มันเอากับมึงอ่ะ
เลย add มาเลย
เฮ้ย
รอเลย add มาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเกมหน้าสร้างให้เลยดีกว่าเอาเงี้ยเกมหน้าสร้างให้เลยดีกว่าว่ะอย่างเงี้ยเต้น้องชายผมยอมไม่ได้ด้วยเดี๋ยวผมสร้างให้ดีกว่าว่ะอันนี้เต้น้องผมเอาจริงด้วยประเด็นอ่ะคือเอาจัดด้วยแหละก็นะครับผมนะก็คู่นี้มีปากเสียงกันมาตั้งแต่สร้างห้องใน
เฮ้ย เฮ้ย
stream นะแล้วก็มาจุดจบกันตรงที่ 1-1 นะครับผมไป อ่ะคุณลาเต้คุณพร้อมนะคุณคุยกันจบยังเรื่องกฎกติกาอะไรคุณสองคนคุยกันยัง
คุยหมดแล้ว
โอเคเริ่มอ่ะไป อันนี้คืออัดตัวใช่ไหม
ตัว
เฮ้ยมาจัดว่ะ
ผมให้เขาเลือกทุกอย่างอ่ะ เอ้าแล้วโคโนบัก
แป๊ม เฮ้ย
เอาหัวนะ
First blood.
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
เช็คเค
นี่ไง
เฮ้ย
เอาแล้วว่ะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เต้แม่งรังแกเด็ก10 ขวบว่ะ
กระต่ายเริ่มข้างละ
จริงนะเว้ย
ไม่ออกมาจาก
ไอ้เหี้ยรังแกเด็ก10 ขวบจัดอ่ะ
โอ้โห
มันใช่10 ขวบปะหรอกปะ
อ่ะ ถ้าไอ้เต้แพ้นะกูจะหายแบบฮาแบบ คือสุดๆในชีวิตอ่ะเอาแบบฮาที่สุดในชีวิตอ่ะอะไรเงี้ย เฮ้ยเกื
เนี่ย
First blood.
อบ
ยิงหัวยิงหัว
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่มีใครสู้แบบน้องชายพี่ได้หรอกพี่ว่าจริง
ยิงหัวเราตายไหมล่ะไม่ตายอ่ะ เฮ้ยแน่นอนพี่
กัดฟันพูดเปล่าปะ
ไอหมายถึงไงไม่หมายถึงไงกระป๋อม
ไปถึงกระเป๋ามัน
ใช่หมายถึงกระป๋อม
โอ้โห
อ๋อ นึกว่าพี่เต้โอ้ย
ไม่ได้หมาย
ขอโทษ
โอ้ย
ถึงเต้พี่หมายถึงกระป๋อม
เกมนี้แพ้ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะ SD ลาก่อน
ได้เลยได้เลยถ้าแพ้เดี๋ยวเปลี่ยนเลยแบบด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีชื่อเป็นเดิมพันว่ะ
เฮ้ยมาว่ะจังหวะนี้
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเตรียมบัตรเปลี่ยนชื่อให้พี่เต้เลย
ก่อนเริ่มเกมบอกแบนสกายเลยไม่ใช่เหรองงเลยไม่เป็นไรถือว่าต่อให้
เฮ้ยสุดว่ะพี่เต้เอาจัดว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเอามาแล้วก็ไม่เป็นไร
แล้วไหมทำไมแบบนี้
พี่เต้ไม่เอาจัด
จะทำ
เอา
ตาย
เฮ้ย
แบบตาย
เฮ้ยยา
เจ้า
เฮ้ยสเต็ปตึง
เดี๋ยว
สเต็ปตึง
โอ้ยนี่แบบ
เออ
เฮ้ย
โดนกระโจนเสียหัว
เฮ้ย มาจัดนะ
เออ
เฮ้ย
นี่อะ
มีหัว
เต็มหัวนะพี่เต้เต็มหัวนะช็อตนี้นะ
ไม่ ขึ้น
ช็อตนี้นะ เฮ้ยเต้มีอะไรจะบอกฝั่งนู้นปะ
รับจบเดี๋ยวก็ได้จบตามชื่อ
เฮ้ยเย้คำพูดมันเยอะจริงๆว่ะเด็กคนนี้
แบบ
ถ้ากูเห็นมึงแพ้นะกูจะย่ำมึงให้
ใช่ถ้ากูเห็นมึงแพ้นะกูจะย่ำมึงเหมือนกันไอ้สัตว์
แล้วผิดที่เขาที่เขาเอามาไม่ได้ผิดที่ผม
เฮ้ยเอาจัดด้วยนะ เฮ้ย
ไม่
นี่ไง
เฮ้ย
อุ้ย
อ๋อเขาสวน
อุ้ย อุ้ย
เดียว
อุ้ยแม็กเดียวพออุ้ยแม็กเดียวพอ
เออผมให้เม็ดเดียว
อุ้ยแม็กเดียวพอ
ปิดไมค์ไปเลยอะ
ไม่พี่คือต้องจริงจังไงพี่
<laughs> เอาจัด เฮ้ย เฮ้ย
ผมว่าเป็นลิง
ไอ้ม้วนเป็นป๊าป๊าเลย
เว้ย
เฮ้ย
แปลกๆละ
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
โอ้
โดนทำลาย
ย
<laughs>
เลือดเขาเพิ่มอ่ะ
นี่ 10 ขวบนะ
เลือดเขาเพิ่มอ่ะ
คำพูดเยอะคำพูดเยอะ
เมื่อกี้บอกไม่เป็นไรอยู่เลยตอนนี้เอาละ
ตอนนี้เมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรต่อให้ต่อให้นะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
ต่อให้นะต่อให้นะแต่ว่าพอเวลาโดนยิงปุ๊บเลือดเขาเพิ่มอ่ะเลือดเขาเพิ่มอ่ะเลือดเขาเพิ่มอ่ะ
ไม่ตึงมาก
พี่กายพี่
ครับผม
ผมเห็นพี่มีเพชร60,000อ่ะเตรียมมาเป็นชื่อรอได้เลยนะน่าซื้อได้อยู่
เฮ้ย
อะไรนะไม่ได้ยินหรอเมื่อกี้อะไรวะ
น่าจะซื้อมาเป็นชื่อรอได้เลย
อ๋อบัตรเป็นชื่อน่าจะส่งได้เลยแหละเดี๋ยวว่าจบเกมเนี้ย
ถ้าชนะได้อะไรอ่ะ
ชนะไม่ได้อะไรอ่ะ
ชนะไม่ได้อะไร
โอ้โห
แต่ถ้าแพ้ต้องเสีย เอาจัดด้วยพี่เต้เอาจัดด้วยดิ อุ้ย
เอาดิ
เฮ้ย
เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยว่ะ
ห้าม
อุ้ยแอ็กอะ
เฮ้ยพี่เต้นำเหรอ แล้ว
อิว
นี่
ถือว่าพี่เต้อ่อนมากเลยเนี่ยพี่เต้อะจริงนะ
ไม่เจ๋งนะ
เฮ้ย ไหนเถื่อนนะพี่เต้นะ
เฮ้ย มีคนทักมาเฉยเลย
แน่มีคนทักมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย
ถ่วมสกายเลอร์เรียบร้อยหัวแตก
เอางี้เลย
เอ๊ะเขาไม่ใช้
เอาระยาหมดแล้ว
ไอ้เต้เด็ก 10 ขวบนะถ้ามึงแพ้เด็ก10
ตายอย่างเงี้ย
ขวบนะไอ้เต้
มีสกายเลอร์เพิ่มเลือดไงมันได้ฟรี
โอ้ย
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้ยเลือดหมดแล้ว
เฮ้ยมาดิ
โอ้โห
<laughs>
ไม่มีเลือดไง
4-4ครับผมวัยรุ่นจิโกนะ ตรงนี้
เห็นนายป้าดูเห็นนาย
4-4นะฮะตรงนี้
ไม่แต่ ไม่
นั่นน่ะดิ
ไม่แต่ยังไงก็ชนะยังไงก็ชนะ
โอเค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 ไม่แต่ถ้ารู้
อ๋อ กูไม่อยากเสียเวลาอาบน้ำ
ไม่คือถ้ารู้ว่าชนะไม่ต้องพูดได้ไหมอ่ะแบบว่าเขาเอาสกายเลอร์อะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าตัวเองชนะน่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยเอาจัดว่ะ เฮ้ยถ้าเต้แพ้เกมนี้หน้าขาวเลยถ้าเต้แพ้เกมนี้หน้าขาวเอาดิ
ได้ดิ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 
เดี๋ยวพี่กายหน้าขาวให้นะ
เอาดิแต่ว่าเต้ก็โดนประนามหนักหน่อยอะแต่ว่าเฮ้ยเอาจัดว่ะ
เป็นไง
เย็ด
เขาไม่ยอม
มันมีพลังละ
เขาไม่ยอม
มันมีพลังละมันมีพลังละ
มีแพ้แป้ง
อ้าวถ้าผมชนะพี่กายทำมะเดี๋ยวนะถ้าผมชนะ
ไม่ถ้าคือถ้าเต้ทำเอากูหน้าขาวถ้าเต้แพ้กูหน้าขาวเอาดิถ้าเต้แพ้กูหน้าขาวเลย
โอเค
แค่นั้นแหละแต่เต้มึงคิดดีนะถ้ามึงแพ้มึงจะโดนอะไร บ้างมึงคิดดีๆไอ้เต้
ไอ้เต้
ไอ้เต้
ไอ้เต้แต่ตายวงนะเต้
ไม่ผมยอมให้พี่ผมแล้วแหละ
เฮ้ยมาดิ
พี่ผมไม่มีทางเลือก
สวยจัดน้องชายพี่เยี่ยมที่สุดสุดปังไอ้หนูไอ้หนูสุดปังอ้าวสวย
สุดยอดไอ้เหี้ย
สุดยอดสุดยอด
เปิดกล้องเลยครับ
เดี๋ยวสิไอ้เหี้ยยังไม่จบเลยเปิดกล้องอะไร
เปิดกล้องเลย อ๋อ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 
บ้าบอหรือเปล่า
ไม่ พี่จะไม่มีแป้ง สัก เขาเรียกอะไรอะแป้งเขาเรียกอะไรอะ
ห้องกูมีกูคนจริงพอไม่เหมือนมึงอ่ะ
เฮ้ย
นี่เหมือนโดนยิงเน็ตเลยว่ะ
เอาจัด
อืม
เอาจัด
ไม่มีสกายเรื่องนี้เจาะแล้วนะ
เฮ้ย
นี่อะ
เออ
มาดิ
นี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว
แล้วทำศพตัว
เวอร์จัด
ลงเรือน
เนี่ย
น้องผมน้องผม
น้องผม6 วินจัดกูโดนมึงโดนด้วยอ่ะสองคนน่ะ
ไปเอา
ไอ้เต้ไม่มีทางเลือกเลยอ่ะ
เต้มีอะไร
ได้อยู่ได้คลิปได้คลิปได้คลิป
เฮ้ยนี่ไงพี่เต้เฉิดฉายเลยคลิปนี้นี่พี่เต้เฉิดฉายคนเดียวเลยจริงๆไหม
ได้คลิปลง
เฮ้ย
เนี่ย
รอกดใจ TikTok อยู่พี่เต้
คือเต้มีช่อง TikTok ด้วยนะคนดูผมบอกก่อนนะเต้มีช่อง TikTok ด้วยนะชอบเอาช็อตโง่ๆไปลงในช่องอ่ะ เฮ้ยสวยโอ้น้องชายพี่ชนะว่ะสุดยอดว่ะก็ที่เราตกลงกันไว้ไงถ้าเต้ชนะก็คือเต้จะเปลี่ยนชื่อลาก่อน
เออ จ้า
ใช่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 
เนี่ยใช่ป่ะ ก็คือจะ
ไม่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 ตกลงว่าแพ้ตกลงว่าแพ้ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ ชนะชนะ
ไม่ตกลงว่าชนะไม่ใช่เหรอที่ไอชนะไง
ถามดิถามคนในดิสดิ
แพ้
ชนะไม่ใช่เหรอเราถามคนในที่ไอเต้พูดว่าอะไรถ้าชนะมันเปลี่ยน
ชนะ
อย่าถามเลยมีแต่คนรุมอ่ะอย่าถามเลย
ชื่อไหม เอางี้แล้วกันไอ้เต้ไหนๆก็ คลิปนี้มึงเฉิดฉายแล้วเอามึงฝากช่อง TikTok มึงเลยเอา
แป๊บดูก่อนลืม
โอเค ครับผมคนดูก็เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะคนดูครับก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะคนดูครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพจกระป๋อม99นะครับผมนะคนดูครับขอบคุณมากเลยวันนี้ที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับผม
เดี๋ยว
ฮะ
อยู่ก็กลายเป็นเพจกระป๋อม
อะไร
ใช่เหรอมันใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอไอเต้ต้องไอเต้เต้ซะหน่อยอ่ะซะหน่อย
สตาร์ลีกสเต็ป1
โอ้โห
สเต็ป
โคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยชื่อช่องมึงอ่ะจริงๆนะ
แล้วก็เลือกที่
คนดูก็ค่อยไปหาเอาเองแล้วกันนะครับผมนะคนดูก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่องกระป๋อม99นะครับผมนะคนดูก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
กระป๋อม 99
subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับก็อย่าลืมครับติดตามน้องชายผมด้วยกระป๋อม99ครับผมแล้วเจอคลิปหน้าครับผมคนดู
ด้วย X ด้วย X
ใช่แล้ว
see you
ด้วย X ด้วย
X ด้วยมี X ด้วยกระป๋อม99
โอเค
X
X 99
XL
X 99ครับผม